คลิปที่แล้วนะครับก็แนะนำวิธี ลบตัวหนังสือออกจากคลิปวิดีโอนะครับ แต่คราวนี้ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่าอ้าว แล้วจะไปโหลดคลิปจากที่ไหนนะครับ โอเค คราวนี้ผมก็ หาสินค้าส่วนใหญ่นะฮะจากเถาเป่านะครับ คราวนี้มันก็มีคนแนะนำนะครับว่าอ่าโอเคโหลดคลิปจากเถาเป่าต้องต้องใช้ extension นะครับจาก Google Chrome นะครับ ซึ่ง มันก็จะทำได้ตอนที่เราเปิดคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ผมก็นั่งดูคลิปนี้อยู่นะครับ ซึ่งในคอมเมนต์ของคนที่ดูคลิปนะฮะก็จะถามว่าอ้าวแล้วในมือถือทำยังไงทำได้ไหมนะครับ ผมก็เลยไปค้นหาวิธีมานะครับ ก็เจอแล้วนะครับ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ โอเค ไปดูกันครับ เริ่มกันเลยนะครับ วิธีโหลดคลิปนะครับจากเถาเป่านะครับ ด้วยมือถือนะครับ ไม่ต้องเสียเงินนะครับ โอเค คราวนี้ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องไปดาวน์โหลดเจ้า เบราว์เซอร์นะฮะชื่อว่า Kiwi Browser นะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ search คำว่า Kiwi นะครับ Kiwi Browser นะครับ เป็นรูปนกนี่นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ คือตัวเนี้ยมันจะสามารถนะครับ ติดตั้ง extension ของ Google Chrome ได้นะครับ Google Chrome นะครับ มันจะมี extension ที่สามารถดาวน์โหลด คลิปจากเถาเป่าได้นะครับ แต่ว่ามันจะได้เฉพาะ Desktop หรือว่า พี ซี เท่านั้นนะครับเบราว์เซอร์ของ Chrome ตัวจริงๆนะครับ มันไม่มีไม่มีคุณสมบัติที่จะติดตั้ง extension นะครับ ก็เลยมีนักพัฒนานะครับ ที่อยากจะใช้ในส่วนของตัว extension กับเบราว์เซอร์ในมือถือก็เลยพัฒนาเจ้าตัว Kiwi เนี่ยขึ้นมา โอเค อาจจะดูยืดยาวหน่อยแต่อยากให้รู้ที่มาที่ไปนะครับ โอเคครับผม ตัว extension ตัวนี้นะครับ มันจะชื่อว่า มันจะชื่อว่า Save as Video นะครับ ให้เราเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Save as นะครับ Save as Video นะครับ ปุ๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไป โอเค คราวนี้มันจะติดตั้งโดยตรงไม่ได้ จริงๆแล้วผมดูแล้วน่าจะใช้ได้เฉพาะ Android นะ เพราะว่า iOS น่าจะห้ามตรงนี้นะครับ ให้เราดาวน์โหลดมาเป็นเขาเรียกว่า zip zip ไฟล์นะครับ โหลดเป็น source code ผมลองแล้วไม่ได้ ไอตัว ซี เอ็กซ์ อาร์ ไฟล์นี่ก็ไม่ได้นะครับ ดาวน์โหลดมาปุ๊บมันจะอยู่ในเครื่องเรานะครับ พอเสร็จปั๊บนะครับ เราก็มาเปิดเจ้าตัว Kiwi ตัวนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่ไข่ปลาสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่เอ่อ extension นะฮะ เห็นไหมครับ ปั๊บ อ่า โอเค ก็ให้เราไปที่ from zip ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะฮะ เรากดปุ๊บเข้าไปนะครับ อ่า คราวนี้เราไป ไปเขาเรียกว่า ไป ไปเซฟมันไว้ที่ไหน เราก็ไปหาเอานะครับ พอโหลดขึ้นมาปั๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้เนาะ โอเค มันจะขึ้นมาให้แบบอย่างนี้เนาะ เราก็เปิด on นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ถือว่าใช้ได้ละนะครับ โอเค อ่ะ คราวนี้เราจะไปใช้ตัวทดลองนะครับว่ามันจะสามารถดาวน์โหลดได้จริงไหมนะครับ โอเค ก็เข้ามาที่เถาเป่านะฮะ นะครับ ตัวนี้มีวิดีโอนะครับ ก็คือสินค้าตัวนี้มีวิดีโอนะฮะ พอเราเจอหน้าที่มันมีวิดีโออยู่อยู่ในสินค้านะครับ เราก็เข้ามาที่จุดสามจุดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ Save as Video เห็นไหมฮะ กดเข้าไปปุ๊บเห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นมาว่าหน้านี้มันมีวิดีโอกี่ตัว เราก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมกดดาวน์โหลดปุ๊บนะครับปึ๊บ อ่า โอเค คราวนี้เราตั้งค่าของเครื่องให้มันดาวน์โหลดไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เราก็ อ่า นะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ ก็ดูเหมือนจะซับซ้อนนิดหนึ่ง ยุ่งยากหน่อยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะทำงานกันได้คล่องตัวขึ้นนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกันได้นะครับ ผมก็จะหาอะไรดีๆ ที่ที่ใช้เองทำเองใช้งานจริงนะครับ มาแนะนำกันครับ ขอบคุณครับ